No fear anymore.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M1KI_CH นะครับผมวันนี้นะครับเรามากับคลิป RoV นะครับ EP ที่2นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราเล่นทรอนไปนะครับแล้วเราฆ่าแบบยับยับนะฮะ <laughs> แบบขี้พุ่งกระจายฮะ <laughs> คลิปนี้ โอ้ย ยืนเลนกลับมาหลอด ผมกำลังจะบอกว่าผมเพิ่งเล่นเกมนี้นะครับผม ตามนั้นแหละผมเพิ่งเล่นเกมนี้ผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับรายละเอียดในเกมนี้นะครับ เพิ่งเล่นนะฮะตอนจำคลิปทอนได้ไหมฮะนั่นแหละคลิปทอนคลิปนั้นแหละ คลิปตอนนี้นั่นแหละที่ผมเล่น RoV เป็นคลิปแรกนะฮะ หรือครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะฮะ สเต็ปการหลอกลวง <laughs> มาหลอดมาหลอดมาหลอดยังไงยังไง มาดิมาหลอดมาหลอดมาดิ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  อยากเล่นฮะ โอเคอุ้ยอุ้ยสองตัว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  แมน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 ไปแล้วจ้ามาอยู่แล้วจ้า ลบ สุดยอด ไปแล้วจ้าไปอยู่เลยแล้วไม่อยู่แล้วฮ่าฮ่า มานี่มานี่ โอเคโอเค โอ้เมื่อยนิ้ว โอเค อุ้ย1021แรงจริงแรงจริง โอเคมาต่อมาต่อ ดูดเลือดไปดูดเลือดคืน เฮ้ยเย็ดระเบิดเลือดเอาเรื่องอันนี้อาจน่าจะเป็นพลังแฝงนะครับ อุ้ยอเลนมาเอ้ยไม่ใช่อเลนคิวเลนนะ คิวเลนมาแล้วแบบว่ากวาดหลังผมนี่ยับเลย มาต้องรีบออกไปช่วยเพื่อน มาหลอดอยู่บนใช่ไหมจัดให้เลยมาหลอด ล็อกขาไปดูดเลือด ล็อกขาอีกรอบแลดมาช่วยหน่อยสวย อุ้ย เอามังกรมังกรเอาแลดแลดแลดไม่มาเอามาเงิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดักรอป่าฝ่ายตรงข้าม ถ้ามันไม่เดินป่า ตัวจับเวทแล้วนะ มาหลอดเดินไปละอุ้ย <laughs> เขินจุง skill ไม่โดนอุ้ยลัดลัดสวย กลับไปเอา creep เลนก่อน แวนแจกเกิร์ดบางที 05คอยดูนะท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยโหลุมสกรรมเทวนาสวยเบกูด ไปป่ามันมาแล้วเอ้ยป่าเรามาช่วยหน่อยดิฮัลโหล ดูดิมันยืนคุมเลยอ่ะ แรดเอาไหมแรด เอาโดดผิดจะโดดใส่ อาดินซะหน่อย กลายเป็นโดดใส่นี่เฉยเลย เขาเลยโดดใส่แล้วนะ แล้วนะ จีจี โอเคมาตีป้อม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 ครับ เพราะอาจจะแตกนะไม่มีตัวอะไรมานั่นไงมันมีตัวมาอีกแล้ว อุ้ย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 รอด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  โอ้โหโดนสตันเทวดาไม่รอด สุดยอด ลุมยังงี้ใครจะไปรอดฮะ ลิงทุบเทวนัทสวยนั่นลิง ตายไหมเนี่ย โอเค สวยตายเป็นที่เรียบร้อย สกอร์ดูไม่ได้เลย 0-2 0-2-3 คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้คิวเยอะนะครับท่านผู้ชม แม่ ปุบปุย โอเคฮะ ตื่นดืน <laughs> ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด วิ่งอาดูอินจะตายแล้วอีกนิดเดียว โอ้โห <laughs> โอเคฮะ โอเค น่าจะจบเกมไปที่เรียบร้อย เอายัง ไม่จบเกมอีก โอเค มาเข้าไปลุมเลย โอเค ได้แลนมาตัวหนึ่งโดนใส่มาหรอก เอาทำไมมันยืนนิ่งอะ ยอมแพ้แล้วหรือเปล่า โอเค โอ้ตาย เอลสูไม่นะ อุ้ย ยิงระยะแบบอัดหน้า เอลซูซูม โอเค อาจจะมีเสียงน้องผมบ้างนะครับ เป็นบางช่วงเพราะว่าน้องผมเป็นคนตัดคลิปเนาะ
ทำเพลงแล้ว
โอเคครับ มาต่อกันเลย ขอหยุดพักเสียงไปแป๊บหนึ่งแล้วก็โอ้โหเพื่อนเพื่อนบวกกันยับเลย เทลรีเลือดเร็วๆรีเลือดออกมา โอ้ยอาดูอินนี่แบบเละเป็นขี้ โอเค ตึงเดินโอเคครับ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย
อย่าลืม